7 น้ำมันพืชยอดนิยม สรรพคุณ และข้อควรระวัง 1. น้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มอุดมไปด้วยวิตามินอ ีไม่มีกลิ่นหืน ให้ความร้อนเร็วกว่าน้ำมันชนิดอื่น เหมาะสำหรับการทอด เพราะมีจุดเกิดควันสูงที่ประมาณ 235 องศาเซลเซียส จึงทนความร้อนได้สูง ทอดแล้วเกิดสารอันตรายน้อย อีกทั้งยังทำให้อาหารนั้นกรอบนอกนุ่มใน แต่มีข้อเสียคือ มีปริมาณกรดไขมันไม่อิ่มตัว ซึ่งเป็นไขมันที่ดีค่อนข้างน้อย ในขณะที่ไขมันไม่ดี อย่างกรดไขมันอิ่มตัว กลับมีปริมาณมาก เมื่อทานเข้าไปมากๆ จึงอาจทำให้ปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดสูงขึ้นได้ 2. น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันถั่วเหลืองอุดมไปด้วยวิตามินอ e และมีกรดไลโนเลอิกสูง จึงช่วยในการสร้างสมดุลของไขมันในร่างกาย ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ น้ำมันถั่วเหลืองมีจุดเกิดควันที่ 232 องศาเซลเซียส แต่ไม่เหมาะแก่การนำไปทอดอาหารที่ใช้ความร้อนสูงในเวลานาน เพราะจะเกิดปฏิกิริยาเคมีจนทำให้เกิดไขมันทรานส์และอนุมูลอิสระได้ง่าย เหมาะสำหรับการนำไปทำอาหารประเภทผัดที่ไม่ใช้ความร้อนมาก หรือใช้ทำน้ำสลัดก็ได้ 3. น้ำมันข้าวโพด น้ำมันข้าวโพดเป็นแหล่งวิตามินอ e, วิตามิน A แกมมาโทโคฟีรอล เลซิติน และอุดมไปด้วยกรดไลโนเลอิก และไขมันไม่อิ่มตัว ที่จะไม่ให้เส้นเลือดเกิดการอุดตัน เป็นน้ำมันที่มีจุดเกิดควันที่ประมาณ 236 องศาเซลเซียส สามารถทนความร้อนได้สูง จึงเหมาะกับการทอดแบบใช้น้ำมันมากๆ 4. น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกมีกรดโอเลอิก ซึ่งเป็นไขมันอิ่มตัวแบบเชิงเดี่ยวสูง ซึ่งกรดไขมันชนิดนี้จะช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน E และเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยยับยั้งการก่อตัวของเซลล์มะเร็ง ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งมีสุขภาพดี โดยเฉพาะน้ำมันมะกอกประเภท Extra Virgin ที่เหมาะกับการทำน้ำสลัด หรือผัดแบบไฟอ่อนๆ 5. น้ำมันรำข้าว น้ำมันรำข้าวมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวในระดับปานกลาง ช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดี และสร้างสมดุลไขมันที่ดีให้กับร่างกาย นอกจากนี้ น้ำมันรำข้าวยังมีสารโอริซานอล ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติที่ไม่พบในน้ำมันพืชชนิดอื่น มีจุดเกิดควันสูงประมาณ 254 องศาเซลเซียส น้ำมันรำข้าวจึงเป็นน้ำมันอีกชนิดหนึ่งที่เหมาะนำมาทำอาหารประเภททอด 6. น้ำมันเมล็ดทานตะวัน อุดมไปด้วยวิตามินอ e ีและมีกรดไลโนเลอิกสูง จึงช่วยในการสร้างสมดุลของไขมันในร่างกาย ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ น้ำมันเมล็ดทานตะวัน มีจุดเกิดควันที่ 232 องศาเซลเซียส แต่ไม่เหมาะในการนำไปทอดอาหาร เพราะเมื่อเจอกับความร้อนสูง จะเกิดปฏิกิริยาเคมี จนทำให้เกิดไขมันทรานส์และอนุมูลอิสระได้ง่าย เหมาะสำหรับนำไปทำอาหารประเภทผัดที่ไม่ใช้ไฟร้อนมาก หรือจะใช้ทำน้ำสลัด 7. น้ำมันคาโนล่า มีไขมันอิ่มตัวแบบเชิงเดี่ยว อย่างเช่นกรดโอเลอิก ที่มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดให้ลดลง และยังอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 ที่มีส่วนช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ ลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ที่เป็นต้นเหตุให้เส้นเลือดหัวใจอุดตัน น้ำมันคาโนล่ามีข้อดีคือ มีจุดเกิดควันสูงประมาณ 205 องศาเซลเซียส จึงสามารถนำมาทอดอาหารได้ และเกิดสารอันตรายค่อนข้างน้อย